ไก่เดือยทองสเปอร์จะบดขยี้ผู้มาเยือนอย่างพึ่งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดได้หรือเปล่าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษรู้กันคืนนี้ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับหน่อยคิกออฟเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องคิดวิเคราะห์ให้แล้ว ที่นั่ง VIP คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ 3 คู่ที่ให้ไปเมื่อคืนเข้า 1 คู่มรณภาพ 2 คู่ วันนี้จะไปขึ้นรถคันไหนไปกันเลยครับ 3 คันพร้อมที่นั่ง VIP คู่แรกไปเที่ยวพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างสเปอร์พบกับเบรนท์ฟอร์ด คู่ที่ 2 ไปเที่ยวเอเชียนคัพคู่ระหว่างบาเลนพบกับญี่ปุ่น ส่วนคู่ที่ 3 ไปเที่ยวกรีซคัพนะครับคู่ระหว่าง PAOK ซาโลติก้าพบกับพานเซอร์ไลกอสคู่แรกไปเที่ยวพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างสเปอร์อันดับ 5 ของลีกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดอันดับ 15 ของลีกผลงาน Head to Head ที่เจอกันเกมล่าสุดเป็นการเสมอกัน2-2 นะครับเกมก่อนหน้านี้เป็นเบรนท์ฟอร์ดชนะในบ้านของสเปอร์1-3 6 เกมล่าสุดของสเปอร์นะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ส่วน 6 เกมล่าสุดของเบรนท์ฟอร์ดนะครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 3 เกม เกมล่าสุดของสเปอร์ก็แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้1-0 เกมก่อนหน้านี้บุกไปเสมอกับแมนยูไนเต็ด2-2 ส่วนทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับเกมล่าสุดชนะนอตติงแฮมในบ้าน3-2 เกมก่อนหน้านี้บุกไปเสมอกับวูฟแฮมตัน2-2 มาดูผลงานการเล่นเยือนกันบ้างนะครับ 6 เกมทุกรายการนะครับเกมที่แล้วก็เล่นในบอลถ้วยเสมอวูฟแฮมตัน2-2 เกมในลีกนะครับบุกไปแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซ3-1 อัตราการชนะราคาแฮนดิแคปนะครับชนะ 2 แพ้ไป 4 เกมสำหรับการเล่นเยือนของเบรนท์ฟอร์ดส่วนเรื่องระยะทางนะครับเป็นเจ้าบ้านสเปอร์แบกระยะทางอยู่ที่ 0.75 กิโลคู่แรกขอไปขึ้นรถสเปอร์นะครับไม่ชนะ 2-0 ก็ 3-1 สำหรับคู่แรกไปต่อกันคู่ที่ 2 นะครับไปเที่ยวเอเชียนคัพคู่ระหว่างบาเลนพบกับญี่ปุ่นผลงาน Head to Head ทั้งคู่นะครับ2เกมล่าสุดเป็นฝั่งญี่ปุ่นชนะทั้ง 2 เกม 6 เกมล่าสุดของบาเลนนะครับชนะ 2 แพ้ไป 4 ส่วนญี่ปุ่นชนะ 5 แพ้ไป 1 ส่วนฟอร์มรอบแบ่งกลุ่มของบาเลนชนะ 2 แพ้ไป 1 เกมล่าสุดก็ชนะจอร์แดน1-0 ชนะบาเลนเซีย1-0 และแพ้ให้กับเกาหลีใต้3-1 ส่วนฟอร์มในรอบแบ่งกลุ่มของญี่ปุ่นนะครับเกมล่าสุดชนะอินโดนีเซีย 3-1 ก่อนหน้านี้แพ้ให้กับอิรัก 2-1 และเกมที่เปิดสนามเป็นการชนะเวียดนาม4-2 และเรื่องระยะทางนะครับเป็นญี่ปุ่นแบกอยู่ที่ 2 กิโลเมตร คู่ที่ 2 นี้ไปขึ้นรถบาเลนดีกว่า ผมมองว่าบาเลนถ้าแพ้ก็ไม่แพ้เกินระยะทางนะครับสำหรับคู่ที่ 2 ไปต่อกันคู่ที่ 3 นะครับไปเที่ยวกรีซครับคู่ระหว่าง PAOK ซาโลดิก้าพบกับพานเซอร์ไลกอสนะครับเป็นบอลถ้วยผลงาน Head to Head ที่เจอกันนะครับ 2 เกมล่าสุดก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านชนะทั้ง 2 เกมนะครับส่วนผลงานในบ้าน 5 เกมหลังก็ชนะ 5 เกมเสมอไป 1 เกมนะครับสำหรับการเล่นในบ้านของ PAOK ส่วนฟอร์มของทีมเยือนนะครับเกมล่าสุดก็เสมอในบ้านตัวเอง2-2 และเกมก่อนหน้านี้ก็บุกไปชนะพานเกียร์ติน่า2-0 ส่วนฟอร์มการเล่นเยือนนะครับ 6 เกมล่าสุดทุกรายการนะครับชนะ 3 แพ้ไป 3 ส่วนอัตราการชนะราคาแฮนดิแคปอยู่ที่ 3 แพ้ 3 เช่นกัน คู่นี้ถ้ามองจากสถิติที่พบกันเป็นเจ้าบ้านได้เปรียบ เรื่องระยะทางก็เป็นเจ้าบ้านแบกอยู่ที่ 1.75 กิโลไปขึ้นรถเจ้าบ้านดีกว่านะครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางเจ้าบ้าน ส่วนใครที่อยากขึ้นรถพร้อมที่นั่ง VIP แอดไลน์มาที่ @noi9 หรือคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่เน้นไม่ดีเราไม่ให้เราให้แต่ตัวเน้นไม่เชื่อท้าให้ลองคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยรับรองไม่ทำให้ผิดหวังสำหรับวันนี้หน่อยคิกออฟก็สวัสดีครับ